เผยผลทดสอบ OPPO Find X7 ใช้ชิป Dimensity 9300 พร้อมแรมแบบ LPDDR5T ทำคะแนนเกิน 2.2 ล้านคะแนน ก่อนหน้านี้ทาง OPPO ได้ยืนยันว่า Find X7 Series ใช้ชิประดับตัวธงทั้งคู่เลยครับ คือ OPPO Find X7 จะใช้ชิป Dimensity 9300 และ OPPO Find X7 Pro จะใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ล่าสุดก็เริ่มมีผลทดสอบ AnTuTu ของ OPPO Find X7 เผยออกมาแล้วครับ โดยผลทดสอบนี้ระบุว่าจะใช้ชิป Dimensity 9300 ให้แรมมามากถึง 16 กิก และรอมมากถึง 1 TB โดยให้คะแนนอยู่ที่ 2,270,677 คะแนนเลยทีเดียวครับ ซึ่งแต่ละหมวดจะมีตามนี้ครับ CPU ทำคะแนนได้ 521,690 คะแนน GPU ทำคะแนนได้ 911,683 คะแนน MEM ทำคะแนนได้ 471,340 คะแนน UX ทำคะแนนได้ 365,964 คะแนน จะเห็นว่าคะแนนนั้นเพิ่มสูงขึ้นมาก และที่น่าสนใจก็คือหน่วยความจำที่ใช้บน OPPO Find X7 จะใช้แรมแบบ LPDDR5T อีกด้วยครับ เรียกว่าขนเทคโนโลยีใหม่ๆมา เพื่อท้าชนคู่แข่งจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดการเปิดตัวของ OPPO Find X7 Series เผยออกมานะครับ